มาซึ่งตั้งสิงค่ะ <coughs> วันเมื่อในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าค่ะนะข้าวย่ำกลางในแปดโมงครึ่งปลายๆค่ะเนาะพบทบตั้งข่าวปานังค่ะอยู่เฮือนอ่านข่าวข่าวคือด้านเฮาค่ะเมื่อในเอ่อ <coughs> บ่มีนำค่ะนะมันได้เป็นลองเว้งยกแม่กำนำอันในกลมใจว่าคาตั้งใจหาข่าวอันในก้อยย้อนเปิ้มันไปมีข่าวใหม่สั่งออกมามันตึกเจ้าก็ป้าค่ะเฮาค่ะมาถ่อมด้วยลองข่าว อ่าลองของสีซึกมันเขาซิมไลปอดตอนโคกึดแล้วในค่ะนะอำว่าได้เป็นเส้นตั้งโคกึด รถไฟก็หลีอันเป็นเส้นตั้งตีโคลู่แล้วหญ้าปล่อยหมักกว่าวันนั่นก็หลีค่ะนะอาซิมในตั้งสองเตียวในค่ะนางหืออ่าจุ้มจอยแถมเขาอันเตมากำแถมเอ็นแห้งเขามาอะไรง่ายๆนั่นย่ำต่อเหลียวของสีซึกมันเขาเนียดอ่าแม่โขในค่ะนะอ่าตั้งสองตีค่ะเนาะ โคอันอยากตกไว้ลู่เหลียวไว้มือ ที เอ็น แอล เอ ถอยวันนั้นค่ะนะอ่ามันขาดปุดไว้ค่ะนะลดกามจังกว่ามาแต่มันก็ได้มีแม่นำไหลย้ำต่อเหลียวเขาก็เนี่ยม่วนเมลขึ้นขึ้นวันๆไหนค่ะนะเดี๋ยวมีแค่พังกำค่ะได้ขึ้นมาแหน่ป้าค่ะเนาะอ่าแค่พังซึกมันเขาโฮมกันให้ก็เอาเคร่งเอาอ่าเล็กจนได้คัดใจมาสึกมาต่อมาแม่น่ะคืออ่าเขาได้จางห้องไรอันจอยแถมเขามาส่งปันเขาไว้ไว้นั่นค่ะนะในก็เป็นอย่างโหนึงค่ะยก็มีทาง ในแต่ว่าก้อยการในทุ่งหนองปิงอันเป็นเนวันหนองปิงและวันปังตึงเจ้าได้แต่ก็ปังตึกยังสืบเป็นหาวๆแห้งๆอยู่ในค่ะนะในก็ย้อนปันฟังป้าพี่น้องก้นปืนที่เขาอันอยู่จอมยิ้มหอมเจ้านั่นอย่าไปเน็ตอ่าปอกมือค่ะนะจ้าอันปลายเพไว้ก็เจออันไปไล่ปลายเพก็เน็ตค่ายปลายไว้ตีลอดเพในตีเป็นลองหลีตอนตาตัวเจ้าเก่าค่ะเนาะอ่าปังตึกในแต่ก็ยังตึกตีสืบเป็นหาวๆแห้งๆนี่ค่ะนะย้อนเปิดสั่งในอ่าเมื่อป่นมา วันสองวันในของสีเสื้อมันและภาย ที เอ็น แอล เอ เขากว่าอุบโอกันที่เมืองอ่าแขค่ะนะที่เว้งคุยมินในก็อ่ำตกลงกันไลว่าในค่ะอ่า ในก็ขยำรู้กว่าปันกูว่าเนาะค่ะเนาะเฮาค่ะได้เลยฟังค่ะนะยกก็ในวันเมื่อว่าในสื่อข่าวลงๆแต่ก็อ่ำขึ้นมาก้อยกาว่ามันเป็นข่าวก้นปืนจีอันยุ่มใจค่ะนะมันเตมีค่ะของสีซึกมันห้าเผอห้ายื้อได้หมู่ค่ะเนาะก้อยกาว่าย้อนเปิเพหมากลงค่ะตกใส่ในวันหน้าไอขั้นนะคะนะ อ่าเป็นอกสู้หน้าไอขั้นกาวันไข่ตนหุ้งนะคะนะอ่าย้อนเปอหมักลงตกใส่แลเฮ็ดให้ผู้ใจก้อนหนึ่งในพื้นที่ลู่ตายกว่าในค่ะ อืมในก็เป็นอ่าลองตั้งอันค่ะค่ะพี่น้องเขาอ่าปลายเพนั่นค่ะนะอืมลู่ตายแทงก้อนหนึ่งค่ะในวันเมื่อวานในยก็มีมาแทงข่าว นั่นก็ข่าวปื้นตีก้วยหนึ่งเก่าค่ะนะ อ่ามันเดมีข้าวยำหมกไว้วันเจอในค่ะเนาะในวันที่เก้าเก้าเดือนธันวาคมแปดเหมือนกันของสีซึกมันเขาค่ะเอาโดรนปล่อยเสือในวันลอยคอนี่ค่ะนะอืมอันโตหน้าก็นั่งเข่งพีวันไหนค่ะอ่ามันจะเป็นตีตั้ง กล้วยเข้าวัน ตั้งออกวันให้ก็ เป็นเห็นตั้งขึ้นลอยเนี่ยค่ะนะเห็นตั้งออกวันวันไหนค่ะอ่ามาปล่อยสมัครสองลูกนะคะนะก้อยกะว่าอ่ำมีก้นเลยครับตั้งหมัดเจ็บสังนะคะในวันลอยคอนะคะนะ อ่าค่ายตวนหุง อ่าหน้าไอคัน ยากว่าสองตีค่ะเนาะอ่าวันลอยคอเฮนะคะย้อนปานนั้นและย้อนปันฟังพี่น้องเขา เฮาไปเพลดแล้วแล้วเดลีค่ะนะ อันตึกไปอยู่อยู่ที่เว้งจอกแม่เหก็ไปกว่าจู้วันวันเจ้าได้แต่ก็เฮาค่ะหลายฟังค่ะนะสังเจ้าว่ามีซึกลอยอยู่ใน ตื้นอ่ำโลอยู่จ้อมจุ้มเขาค่ะนะโหลไปจุ้มเขาไกลๆค่ะย้อนเปิดเขามีกันอะไรก็มันตื้นมาปล่อยหมักเฮาวันเนาะในก็เฮาค่ะฮู้กันลิวค่ะลวกค่ะก้นเมืองหนังกันนะค่ะแต่ก็ย้อนปันฟังไหลก้อยเขา สืบเสียก็มีมาแทงเขา อ่าบางตึ้งเนมันหมอก็สืบเป็นเฮาแห้งๆนะคะในเจเมืองขังในเป็นอยู่อ่าสามเจเว้งนะคะนะอ่าเจเว้งมันหมอเจเว้งผาก้านยก็เจเว้งเมืองเหม่อนะคะเนาะอ่า เป็นสามเจเว้งนะคะปังตึกเฮาแห้งอันได้แต่ก็เกาถอยเฮเมื่อถอยเฮพวกเกาถอยก็เอ่อก็ในตึงนาเฮในตั้งมันตั้งขังค่ะนะอ่าไปซิมอะไรแต่แต่ว่าวันนึงกับค่ะถอยเฮตึงนาเฮมันก็สุดสุดหาสุดหากันเป็น เงาลายจังหนังนั้นไว้วันไหนคะนะ เยาก็มีมาแทงข่าวคิดเด็ดมีเดียค่ะอันขย้อนปันฟังถึงพี่น้องเขาข่าวคิดเด็ดมีเดียได้อ่ำเกี่ยวกับเรื่องเมืองใต้ก้อยกาวาเงาลายมันในเฮาค่ะถูกเลยฟังด้วยเนี่ยค่ะเนาะอ่าตีเว้งชับนะคะนะอืมชับตีเมืองมันค่ะเนาะอืม ก้นของสีซึกมันเขาในค่ะนะอืมเขาเก็บก้นตอนตาปัง เป็นไรว่าปังซ้อนการซึกตาจุบทีสิบเจ็ด นะคะอ่ำป้อมีก้นสังเอาในค่ะเนาะในเมืองฮงตุงแล้วก้นก็หาหยับหนาอะไรอะไรย่ำโตเหลียวอะไรหาขี่รถขี่ก้าปั่นเนเว้งเห หายอบก้นเนี่ยค่ะนะอ่าจันถึงในเฮือนเจ้าในก็มีวันไหนค่ะ อ่าเขานั่งกันก็มวยกึดในค่ะนะลูกปัวมูอ่าลูกขุนซึกขุนหานอ่ำไหว้สังสีเมียวในค่ะเนาะเขาเอาหมดวันไหนค่ะอ่าลูกอ่อนมังก็ในอัสักย่ำถึงสิบแปดในค่ะนะย้อนเปิดตัวใหญ่ตัวสูงตัวมังไรเงี้ยห้องจันกว่าป้าก็มีดังน้ำซ้ำเลยขึ้นกว่าถุดมาดังเป็นเงินโหแสนโหล้านมันในค่ะเนาะในก็เป็นอ่าข่าวที่ขึ้นมาเมื่อไกลในก็ค่ะนะในเว้งชอบในค่ะนะ เช่าอันออกน้ำมันเหม็นนั่นค่ะนะอืม อ่านั่นก็เฮาค่ะแต่ละฟังอ่าเพราะว่าเมืองมานยังเปลี่ยนจังไหนจึงเมืองใต้เฮาก็จังเปลี่ยนมาเลยค่ะนะเฮาค่ะอ่อนกันฟังไว้ลงนาเดลีค่ะเนาะ อ่าข่าวอันไครัดแต่ก็นเว้งจอกแม่ในมันลอดเพค่ะ อ่าย้อนนั่นแหละปลายออกไว้เดลีปังตึกเตสืบเป็นหาวแห้งของสีซึกมันอ่าแต่ก็ซิมไลปอดตอนโคคือเราค่ะนะคะนะยอก็ย้ำตอนเหลียวเขาก็เน็ตแม่โคค่ะนะผู้เยาก็ก้นเขาเต็มมาอ่า อ่าฮู้ขนาดเนาะเพราะว่าตั้งมันมาเลี้ยวได้ก็ก้นเขาเติ้นเต็มมาเอาว่านะอ่ามาจอยมาแถมโค ผายการซึกเลยสังแห้งซึกเลยสังเตมาแถมมาย้อนเพิ่นนั้น เอาค่ะ อ่าล่ำคัดเลยว่าเพราะว่าลอยอ่ำย่อมซุ่มปันง่ายๆในจึงอ่าจังเป็นมาเลยค่ะนะอ่าฟังตึกหาวๆแห้งๆนะคะ ตอนต่างวันเมื่อในก็ข่าวค้ามันติมีหมอกในก้อยค่ะนะขันคำแต่ก็เมื่อว่าในมีกว่าหมอก เจ็ดสิบหกแสนไปห้าหมื่นจังได๋ค่ะนะหกคำน่ะ ขันเงินก็หนึ่งบาทไทยไหลหมอกปักสามคันเปียอเมริกันหนึ่งดอลลาร์ไหลหมอกสี่เฮงสี่ปักเงินแขนหนึ่งหยวนไหลหมอกหกปักค่ะส่งก้อยฮบจบกันแทงค่ะน้องสังเจอวันไรใจถ่อมและมีพรลีตอนตาพี่น้องเขาในจึงแค้นต่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามปันค่าใหญ่นำเสกำค่ะยินหลียินจงกูก็กูก้นค่ะเนาะย้อนสู่ให้พี่น้องของเขาอยู่ลีกินวันกัดเย็นแคมสามารถมีลีเป็นลอดเพกันกูดีกูตั้งกูก็กูก้นสีกำติค่ะออกไม่สุงค่ะ